ทางอดีตภรรยาผมเขาไม่ได้มีงานหรือว่ารายได้นะครับ แล้วผมเองก็ตั้งใจว่าจะให้ลูกไปอยู่ด้วย ผมเลยอยากจะขอสิทธิปกครองบุตรคนเดียว
ผมขออธิบายอย่างนี้นะครับ อันที่จริงคุณสองคนเนี่ยสามารถปกครองบุตรร่วมกันได้นะครับ แต่ คุณสองคนจะต้องตกลงกันว่าจะให้ลูกเนี่ยอยู่กับใครเป็นหลัก ส่วนอีกคนหนึ่งก็จะเป็นคนที่ไปมาหาสู่ พบปะพูดคุยกับลูกอะไรประมาณนี้ครับ
แต่ผมต้องการสิทธิปกครองบุตรนี่ครับเพราะว่ามีอำนาจตัดสินใจคนเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรงเรียนหรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆของลูกผมพวกเงินทั้งหมดที่ผมจ่ายอยู่เนี่ยมันก็เงินผมทั้งนั้น
แต่ฉันเป็นคนเลี้ยงลูกคนเดียวมาตลอดนะคะ คุณไม่เคยเลี้ยงลูก แล้วจะปล่อยให้ลูกไปอยู่กับคุณได้ยังไง ยังไง ฉันก็ให้ลูกอยู่กับฉันค่ะ
ครับ ผมเข้าใจในเหตุและผลที่พวกคุณพูดกันมานะครับ เอางี้ละกัน ผมจะลงบันทึกในใบทะเบียนหย่า ว่าคุณทั้งสองคนจะขอใช้อำนาจในการปกครองบุตรร่วมกัน แต่ถ้าหลังจากนี้พวกคุณเกิดมีปัญหาตกลงกันไม่ได้ขึ้นมา คุณก็จะต้องไปให้ศาลท่านพิจารณาเป็นคนชี้ขาดในการตัดสินเรื่องนี้ครับ
มันทำได้ใช่ไหมคะ
ครับ ต่อไปถ้ามีเหตุว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งประพฤติตนไม่เหมาะสมที่จะปกครองบุตร อีกฝ่ายก็มีสิทธิ์ร้องศาลให้สั่งเพิกถอนอำนาจปกครองบุตรได้ครับ
คงอยากจะเห็นเราเซ็นใบหย่าจนทนไม่ไหวแล้วมั้ง
ผมว่าคุณอรนลินมากกว่านะครับ ที่อยากเห็น
รีบๆเซ็นจัดการให้มันเสร็จเถอะค่ะเมธเสียเวลา สามารถจดทะเบียนสมรสต่อเลยได้ไหมคะ
จดทะเบียนสมรสต่อทันทีเนี่ยแหละครับ ได้ครับ ในกรณีของคุณผู้ชายเนี่ยหลังจากจดทะเบียนหย่าแล้วก็จดทะเบียนสมรสต่อได้เลย แต่ ในกรณีของฝ่ายหญิงเนี่ย ต้องรออีก310วันนะครับ ถึงจะจดทะเบียนสมรสใหม่ได้
มันเป็นอย่างนี้เหรอคะ นี่ขนาดกฎหมายยังให้สิทธิผู้ชายมากกว่าเหรอคะ
คุณบัวครับ ที่ผู้หญิงต้องรอเนี่ยเพราะต้องป้องกันกรณีตั้งครรภ์กับอดีตสามีครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้ามีใบรับรองแพทย์มายืนยันก็สามารถจดหมายได้เลยครับ
ที่พูดขึ้นมาเนี่ยเพราะอยากจะเรียกร้องสิทธิสตรี หรืออยากจดใหม่เหมือนกันมั้งอะ
ฉันไม่ใช่เธอนะ จดทะเบียนสมรสแล้วอะ ก็เอาไปทำเป็นป้ายบิลบอร์ด ติดให้ทั่ววัดสันบุรีไปเลย จะได้ประกาศให้ทุกคนเขารู้ว่า มีทะเบียนสมรสถูกต้องอะไร
บัวครับ งั้นเดี๋ยวผมกลับมาเอาเอกสารนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะยังไงเนี่ยฉันจะไม่ยอมให้เมธเอาลูกไปอยู่ด้วยนะคะ
ผมรู้ครับ เราจะสู้ทุกทางเพื่อปนดคุณไม่ต้องกลัวนะ
บัว ไม่ว่าคุณจะพูดยังไงผมก็จะเอาลูกไปอยู่กับผม
จะไปได้ยังไงเมธแล้วนี่มันก็กลางปี โรงเรียนของลูกล่ะแล้วไหนจะเพื่อนลูกอีกถ้ารักลูกเนี่ย ก็ต้องเห็นแก่ลูกไม่ใช่เห็นแก่ตัวแบบนี้
นี่คุณคิดว่าคุณเลี้ยงลูกได้คนเดียวเหรอ คุณคิดดีๆนะงานคุณก็ไม่ได้ทำถ้าไม่ใช่เพราะว่ารายได้จากผมเนี่ยคุณจะเอาอะไรไปเลี้ยงลูก
ส่วนเรื่องโรงเรียนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะลินจะใช้เส้นคุณพ่อแล้วก็เอาเขาเข้าได้ทุกโรงเรียนเลย
อย่ามายุ่งกับลูกฉัน
ทำไมจะยุ่งไม่ได้ก็ลูกแม่เหมือนกัน
อีก2 เดือนผมจะมีอบรมที่กรุงเทพวันเสาร์ผมจะรับลูกไป
แล้วคุณจะเอาลูกไปอยู่ที่ไหน
ลินเขามีคอนโดอยู่ที่กรุงเทพ ผมก็จะรับลูกให้เรามาอยู่กับผมกับลินก่อนพอย้ายเข้าบ้านลินจริงๆเนี่ยลูกจะได้ชิน
นี่หมายความว่า ทุกวันนี้คุณอยู่บ้านออนนาลินเหรอ
ฉันว่าเรื่องเนี้ย เธอไม่มีสิทธิ์ยุ่งนะ
ฉันก็แค่ต้องการรู้ว่าลูกฉันจะไปอยู่ที่ไหนและอยู่กับใครบ้าง
ผมว่าเรื่องรับลูกไปอยู่ด้วยเอาไว้ค่อยคุยกันดีกว่านะครับ
เรื่องยังไม่ถึงศาล ยังไม่ถึงคิวทนายมั้ง
ผมพูดในฐานะเพื่อนคุณบัว
เพื่อน หรือว่าอย่างอื่น
แม่
ยังครับ แต่ผมพร้อมที่จะเป็นมากกว่าเพื่อนกับคุณบัว ไปกันเลยครับ